สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับนี่มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมจะหยิบยกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่จะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาพูดคุยกันนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่นะครับเดชาบี้เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับหลังจากที่คุมมาแล้ว 3 เกม แต่วันนี้ถือว่าเป็นการเล่นในบ้าน เป็นโอกาสทองเลยครับที่เขาจะเล่นต่อหน้าแฟนๆ แล้วก็เก็บชัยชนะให้กับไบรตันได้เป็นเกมแรกนะครับ และจากการให้สัมภาษณ์ผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็มีเพียงแค่ตัวสำรองอย่างมิโตมะเพียงคนเดียวนะครับทีมอาจจะมีการสลับบ้างนะครับ เพราะว่าผู้เล่นอย่างอดัมลาน่าวันนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 คนแรก ก็อาจจะเป็นปาสคาล โกรสนะครับที่โดนพักไป แล้วก็ให้เล่นกับทอสซากองหน้ายังเป็นนี่เวลเบกเหมือนเดิมนะรับพวกเว็บสเตอร์พวกลิสดังพร้อมเหมือนเดิมนะครับ มาเจอกับฟอเรสที่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าโอ้โหฟอร์ม 7 นัดหลังสุดการแพ้ 6 เสมอ 1 เป็นเรื่องที่มันดูแล้วอนาคตของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกอยู่ยากจริงๆนะครับ แม้ว่าทีมจะมั่นใจตัวของสตีฟคูเปอร์แล้วก็ต่อสัญญาระยะยาวไปแล้วก็ตาม แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคูเปอร์เองก็อาจจะเข็นทีมชุดนี้ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผู้เล่นหลายๆคนก็ดูคุณภาพก็อาจจะยังไม่เหมาะกับเกมพรีเมียร์ลีกมาเจอกับ ไบรตันที่ต้องการชัยชนะแบบนี้ดูแล้ว พลังในเกมรุกของไบรตันน่าจะ ทำให้เกมรับของฟอเรสต์เละแน่นอนนะครับ ประตูอย่างดีนเฮนเดอร์สันแนวรับอย่างสตีฟคุกเองก็ดูแล้วไม่น่าจะต้านอยู่นะครับแม้ว่าตรงกลางอาจจะมีผู้เล่นที่มีเกรดหน่อยอย่างเลโมฟลอยเลอร์ลงมาช่วยตรงกลาง วันนี้อาจจะมีชื่อของเจสซี่ลินการ์ดสลับมาบ้างนะครับตัวรุกก็ฝากหวังไว้ที่เบรนแดนจอห์นสันรวมไปถึงนะครับ ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างมอร์แกนกิฟส์ไว้ แต่ดูแล้วไม่น่ารอดครับ วันนี้ให้เชียร์ไปได้เลยครับกับ Brighton and Hove Albion ส่วนคู่อื่นครับ วันนี้ฝากกันเอาไว้อีกหนึ่งทีมกับ Crystal Palace ครับ